เปิด ไอ จี สตอรี่สุดท้ายบีมปภังกรไปเตะฟุตบอลก่อนเสียชีวิต เพื่อนๆร่วมไว้อาลัย วงการบันเทิงนั้นต้องสูญเสียอีกครั้งครับกับหนุ่มบีมปภังกร ฤกษ์เฉลิมพจน์ พระเอกดาวรุ่งชื่อดังจากซีรีส์เรื่องเคว้งจากไปอย่างกระทันหันหลังวันนี้ รายงานนั้นระบุครับว่าญาติของนักแสดงหนุ่มได้พยายามปลุกเจ้าตัวตามปกติขณะที่กำลังนอนหลับแต่ปรากฏว่าอีกฝ่ายนั้นกลับไม่ตื่นจึงได้นำตัวส่งโรงพยาบาลและพยายามกู้ชีพ ซึ่งปรากฏว่าไม่เป็นผล และสร้างความเสียใจให้กับครอบครัวและเพื่อนๆเป็นอย่างมาก ทั้งนี้ใน ไอ จี Story สุดท้ายของหนุ่มบีมปภังกรนั้นพบว่าเจ้าตัวได้ไปออกกำลังกายและร่วมเชียร์ฟุตบอลกับเพื่อนๆอยู่ข้างสนาม จากนั้นก็มีการถ่ายคลิปเล่นกับเพื่อนๆอย่างสนุกสนาน ก่อนที่จะเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นในวันดังกล่าว ขณะที่เพื่อนๆและแฟนคลับได้เข้าไปชมภาพต่างๆของหนุ่มบีมปภังกรใน อินสตาแกรม ต่างก็เข้ามาร่วมไว้อาลัยด้วยความรักกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียว super star dara ขอแสดงความเสียใจและร่วมไว้อาลัยมาณที่นี้ด้วยครับ